มีบางสิ่งที่เราทุกคนรู้แต่ไม่เคยถามจริงจังว่า รอยยิ้มของคนไทยนั้นมีมูลค่าเท่าใด ในโลกที่แข่งขันกันด้วยตัวเลขและผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ รอยยิ้มที่ดูเหมือนธรรมดาแต่กลับทำให้ผู้คนจากทั่วโลกยอมเดินทางไกลมาหา บางคนบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม แต่ถ้ามองลึกกว่านั้น มันอาจเป็นทุนทางสังคมที่ทรงพลังยิ่งกว่าเงินในธนาคาร ลองจินตนาการถึงพนักงานโรงแรมที่ยกมือไหว้อย่างนุ่มนวล แววตาเต็มไปด้วยความเคารพ โดยไม่ต้องพูดคำใด แขกจากแดนไกลรับรู้ถึงความจริงใจในเสี้ยววินาทีนั้น ความอบอุ่นเล็กๆ กลายเป็นเหตุผลที่เขากลับมาอีกครั้ง และบอกต่อเพื่อนๆ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือระบบเศรษฐกิจของความสัมพันธ์ที่ฝังอยู่ในเนื้อแท้ของสังคมไทย ในโลกที่เย็นชา การแลกเปลี่ยนระหว่างผู้คนมักถูกแทนที่ด้วยหน้าจอ รอยยิ้มจึงกลายเป็นของหายาก แต่ในประเทศไทย รอยยิ้มยังคงมีชีวิต มันไม่ใช่แค่ท่าทีทางสังคม หากคือภาษาทางจิตใจที่ส่งผ่านพลังแห่งความไว้วางใจ นักเศรษฐศาสตร์เชิงวัฒนธรรมบางคน เรียกสิ่งนี้ว่า ต้นทุนทางอารมณ์ที่ลดลง เพราะเมื่อคนรู้สึกปลอดภัย พวกเขาจะเปิดใจซื้อขายแลกเปลี่ยน และร่วมมือได้ง่ายขึ้น หากมองในมุมของผู้ประกอบการไทยหลายคน อาจไม่รู้ว่า รอยยิ้มและคำพูดสุภาพที่ใช้ทุกวัน คือเครื่องมือสร้างมูลค่า ลูกค้าต่างชาติหลายรายไม่ได้กลับมาเพราะราคาถูก แต่กลับมาเพราะรู้สึกว่า มีคนจำชื่อพวกเขาได้ มีคนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ความรู้สึกถูกเห็นและถูกรับฟัง นี้แหละที่กลายเป็นสินทรัพย์ทางใจ ซึ่งคู่แข่งในต่างประเทศลอกเลียนไม่ได้ ในระดับชุมชน รอยยิ้มไทยยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ เช่นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่ชาวบ้านเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนด้วยความจริงใจ นักท่องเที่ยวไม่ได้มองหาแค่สถานที่สวยงาม แต่แสวงหาความรู้สึกของการเชื่อมโยง รอยยิ้มหนึ่งครั้ง จึงเท่ากับการเชิญชวนให้เกิดการแลกเปลี่ยนคุณค่า ทั้งรายได้และความภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่น่าคิดคือ รอยยิ้มจะยังมีมูลค่าได้อีกนานเพียงใด หากโลกกำลังหมุนเข้าสู่ยุคที่ทุกอย่างต้องวัดเป็นตัวเลข จะมีใครบ้างที่กล้าบันทึกคุณค่าของความอบอุ่นในบัญชีเศรษฐกิจของชาติ หรือมันจะถูกมองเป็นเพียงสิ่งสวยงามแต่ไม่จำเป็น นักเศรษฐศาสตร์บางกลุ่มเริ่มสนใจแนวคิดนี้อย่างจริงจัง พวกเขาศึกษาว่าประเทศที่มีระดับความไว้เนื้อเชื่อใจสูง มักมีต้นทุนการทำธุรกรรมต่ำ เพราะไม่ต้องเสียเวลาและเงินไปกับการตรวจสอบหรือควบคุมกันมากนัก ไทยเองอาจอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีทุนทางอารมณ์ล้นเหลือ แต่ยังไม่รู้วิธีแปลงให้เป็นพลังทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน บางทีความนุ่มนวลของคำพูด ความเคารพต่อผู้อื่น และรอยยิ้มที่ส่งผ่านความเข้าใจนั้น คือระบบเศรษฐกิจของหัวใจ มันไม่อาจวัดด้วยตัวเลข แต่สามารถขยับให้ทั้งระบบหมุนไปอย่างมีชีวิต เมื่อเรายิ้มให้กันความไว้วางใจเพิ่มขึ้น เมื่อไว้วางใจเพิ่มขึ้น การแลกเปลี่ยนก็เกิดขึ้นอย่างราบรื่น นี่คือความจริงที่โลกสมัยใหม่มักลืมไป ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนคือต้นน้ำของเศรษฐกิจ และประเทศไทยคือหนึ่งในไม่กี่แห่ง ที่ยังคงรักษาศิลปะแห่งการยิ้มไว้ได้ในทุกมิติของชีวิต หากใครมองเห็นคุณค่านี้เขาจะเข้าใจว่า พลังของไทยไม่ได้อยู่ที่ทรัพยากรหรือเทคโนโลยี แต่อยู่ที่วิธีที่เราทำให้ผู้อื่นรู้สึกเป็นมนุษย์มากขึ้น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราอาจเริ่มถามตัวเองว่า หากรอยยิ้มคือทุนรัฐหรือสังคมควรลงทุนอย่างไร เราจะรักษาความจริงใจในยุคที่การสื่อสารรวดเร็วแต่เย็นชาได้อย่างไร และจะทำให้รอยยิ้มนี้ไม่ใช่เพียงภาพจำของนักท่องเที่ยว แต่เป็นเครื่องยนต์แห่งความสัมพันธ์ของทั้งชาติ เพราะสุดท้ายแล้ว รอยยิ้มไทยอาจเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุด มันไม่หมดอายุ ไม่ต้องนำเข้า และยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มพลัง เมื่อคนไทยยิ้มให้กัน โลกจะยังรู้ว่าเรายังมีสิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีไม่อาจสร้างได้ ความอบอุ่นของหัวใจที่ทำให้เศรษฐกิจยังคงมีมนุษย์อยู่ในนั้น เคยมีใครบอกไหมว่าคำว่าเกรงใจ คือรหัสลับของสังคมไทย ที่ควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ได้โดยไม่ต้องมีกฎหมาย มันอาจฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่ในความจริง ความเกรงใจ คือกลไกทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังไม่แพ้เงินทุน เพราะมันทำให้สังคมเดินได้ โดยไม่ต้องมีคนคอยสั่ง ทำให้การแลกเปลี่ยนระหว่างกันเกิดขึ้น ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจมากกว่าผลประโยชน์ ในวัฒนธรรมตะวันตก การคำนวณทางธุรกิจมักตั้งอยู่บนหลักสัญญา แต่ในไทยหลายเรื่องเกิดขึ้นเพียงเพราะกลัวอีกฝ่ายไม่สบายใจ คำสั้นๆ นี้ทำหน้าที่เป็นเสมือนเบรกอารมณ์ ปรับสมดุลระหว่างความต้องการส่วนตัวกับความรู้สึกของผู้อื่น มันทำให้สังคมที่อ่อนไหวทางอารมณ์อย่างไทย ไม่แตกสลาย แม้จะมีความเห็นต่างกันมากเพียงใด ลองนึกถึงเวลาที่มีใครสักคนพูดว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วย ทั้งที่เขาเองก็เหนื่อยเต็มที หรือเวลาที่เราปฏิเสธคำเชิญด้วยถ้อยคำว่า ไว้โอกาสหน้านะ เพื่อรักษาน้ำใจ การแลกเปลี่ยนเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาท แต่คือการรักษาทุนความสัมพันธ์ให้คงอยู่ ทุกครั้งที่เรายอมเสียสละเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ใครรู้สึกอึดอัด เรากำลังลงทุนในสิ่งที่ไม่มีธนาคารใดฝากได้ นักเศรษฐศาสตร์เชิงวัฒนธรรมมองว่า ความเกรงใจคือกลไกสร้างความร่วมมือโดยไม่ต้องมีแรงบังคับจากภายนอก เพราะเมื่อคนรู้ว่าการทำให้ผู้อื่นลำบากใจเป็นเรื่องที่ควรหลีกเลี่ยง พวกเขาจะพยายามรักษาความกลมกลืนของกลุ่มไว้เอง นี่คือระบบเศรษฐกิจของความรู้สึก ที่ทำให้สังคมไทยมีโครงสร้างร่วมมือแน่น แม้จะมีความแตกต่างทางฐานะและความคิด แต่ความเกรงใจก็ไม่ใช่สิ่งไร้ปัญหา ในอีกด้านหนึ่ง มันทำให้คนไม่กล้าพูดความจริง ไม่กล้าปฏิเสธ หรือแม้แต่ยอมรับข้อผิดพลาด เมื่อความเกรงใจถูกใช้ผิด ที่มันกลายเป็นกำแพงขวางการสื่อสาร เหมือนการห่มผ้าบางๆ ปิดความไม่พอใจไว้ใต้รอยยิ้ม เศรษฐกิจของความสัมพันธ์จึงบางครั้งต้องจ่ายราคาด้วยความเงียบ แต่ความลับอยู่ตรงนี้ ความเกรงใจแบบไทยไม่ได้เกิดจากความกลัว หากเกิดจากความรับรู้ถึงใจของคนอื่น เรารู้ว่าอีกฝ่ายอาจเหนื่อย เรารู้ว่าเขาอาจไม่สะดวก เราจึงลดเสียงของตัวเองลง การเกรงใจจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือศิลปะแห่งการคำนวณอารมณ์ที่แม่นยำ มันทำให้สังคมหมุนไปด้วยความอ่อนโยน แทนที่จะปะทะ ในเชิงธุรกิจ ความเกรงใจแทรกอยู่ในทุกระดับ ตั้งแต่การเจรจาข้อตกลงระหว่างบริษัท จนถึงการค้าขายริมทาง คนไทยมีแนวโน้มทำงานกับคนที่รู้จักมากกว่าคนที่เก่งแต่ไม่สนิท เพราะความรู้สึกปลอดภัยทางใจมีค่าสูงกว่าความสามารถที่เย็นชา นี่คือรูปแบบเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนความไว้วางใจมากกว่ากลไกสัญญา อย่างไรก็ตามโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ความเกรงใจที่เคยเป็นพลังนุ่มนวลของสังคม เริ่มถูกท้าทายด้วยความเร่งรีบและความโปร่งใส ที่ระบบใหม่เรียกร้อง ในยุคที่การสื่อสารผ่านหน้าจอแทนสายตา ความเกรงใจอาจค่อยๆสูญเสียพื้นที่ เพราะอารมณ์ที่ส่งผ่านกันได้เพียงในความเงียบและน้ำเสียงนั้น ไม่อาจแปลลงข้อความได้ง่าย แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เราจะปรับความเกรงใจ ให้กลายเป็นพลังใหม่ของการร่วมมือ ถ้าเรายังรักษาความละเอียดอ่อนทางใจไว้ พร้อมเพิ่มความกล้าในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ความเกรงใจจะกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้คนไทยทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ในโลกที่คนส่วนใหญ่หันหลังให้กัน เรากำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญ ว่าจะปล่อยให้ความเกรงใจกลายเป็นกรอบจำกัดการเติบโต หรือจะยกระดับให้มันเป็นคุณค่าทางเศรษฐกิจใหม่ของชาติ เพราะสุดท้ายแล้ว พลังของการเกรงใจอยู่ที่ความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัว บางทีสิ่งที่ทำให้สังคมไทยยังไม่ล่มสลายท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพราะเรามีกฎหมายที่ดี แต่เพราะเรายังมีใจที่รู้จักระวังความรู้สึกของผู้อื่น เมื่อความเกรงใจถูกรักษาอย่างพอดี มันจะกลายเป็นดั่งเส้นด้ายทองคำที่เชื่อมหัวใจของคนทั้งชาติ ทำให้เศรษฐกิจของความสัมพันธ์ยังคงงดงาม และยังอบอุ่นได้ แม้ในยุคที่โลกเย็นลงทุกวัน เคยมีใครบอกไหมว่า ความอบอุ่นก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกดี แต่คือพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตและธุรกิจของผู้คนอย่างลึกซึ้ง ในสังคมไทยที่เต็มไปด้วยการทักทาย ยกมือไหว้ และคำพูดสุภาพ ความอบอุ่นไม่ได้เป็นเพียงมารยาท หากคือพลังแห่งความเชื่อมโยง ที่ทำให้สังคมนี้ยังคงเป็นมนุษย์ ลองสังเกตว่าเวลาเราซื้ออาหารตามตลาด แม่ค้ามักจะถามด้วยเสียงนุ่ม เอาเพิ่มไหมลูก หรือ เผ็ดหน่อยดีไหม คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แค่การขายของ แต่คือการมอบความใส่ใจ ความอบอุ่นเช่นนี้ทำให้การแลกเปลี่ยนไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่กลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีชีวิต ผู้ซื้อรู้สึกมีคุณค่า ผู้ขายรู้สึกภูมิใจ วงจรของเศรษฐกิจจึงเกิดขึ้นจากหัวใจ ไม่ใช่เครื่องคิดเลข ในทางลึก เศรษฐกิจของความอบอุ่น คือเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนพลังของความใส่ใจ มันไม่ได้แข่งขันด้วยความเร็วหรือปริมาณ แต่ด้วยคุณภาพของความสัมพันธ์ บ้านเรายังมีผู้คนที่ยอมสละเวลานั่งคุยกับแขกยาวนาน โดยไม่หวังผลตอบแทน ร้านเล็กๆ ที่ชงกาแฟให้ด้วยรอยยิ้ม และคำถาม
นักเศรษฐศาสตร์บางกลุ่มเริ่มเรียกสิ่งนี้ว่าเศรษฐกิจแห่งการดูแล เพราะมันตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่ามนุษย์ต้องการรู้สึกว่าตนเองมีความหมายต่อใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนขายของที่จำชื่อเราได้ ทุกครั้งที่เกิดการรับรู้เช่นนี้ มูลค่าทางอารมณ์ก็เพิ่มขึ้น และเมื่ออารมณ์เป็นบวก การแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจก็ราบรื่นกว่าที่คาด ประเทศไทยเป็นตัวอย่างชัดเจนของเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความอบอุ่น ภาคการท่องเที่ยวเติบโตได้ เพราะผู้มาเยือนรู้สึกถึงน้ำใจการบริการในโรงแรม ร้านอาหาร หรือแม้แต่รถสองแถว ล้วนมีความใส่ใจซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ หลายประเทศมีเทคโนโลยีดีกว่า แต่ไม่สามารถสร้างความรู้สึกที่คนไทยถ่ายทอดได้ เพราะความอบอุ่นนั้นไม่ใช่ทักษะที่ฝึกได้ในห้องเรียน หากต้องเกิดจากหัวใจที่เข้าใจมนุษย์ อย่างไรก็ตามความอบอุ่นก็ต้องการพื้นที่ในการเติบโต โลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบทำให้ผู้คนเริ่มลดเวลาพูดคุย การบริการที่เคยมีรอยยิ้ม เริ่มถูกแทนที่ด้วยเครื่องอัตโนมัติ ความสัมพันธ์ถูกย่นให้เหลือเพียงการจ่ายและรับ หากไม่มีใครตั้งคำถาม มูลค่าของความอบอุ่นอาจค่อยๆเลือนหาย จนกลายเป็นของหายาก ในบางหมู่บ้านของภาคเหนือ การต้อนรับผู้มาเยือนยังคงเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ เจ้าบ้านจะจัดอาหารพื้นบ้าน พูดคุยอย่างละเมียด และมอบของเล็กๆ แทนคำขอบคุณ ทั้งหมดนี้ไม่ได้วัดด้วยรายได้ทันที แต่สร้างชื่อเสียงและความศรัทธา จนเกิดการกลับมาเยือนซ้ำ เมื่อความอบอุ่นถ่ายทอดต่อกันได้ มันกลายเป็นพลังที่หมุนให้เศรษฐกิจชุมชนเติบโตอย่างยั่งยืน ถ้ามีใครบอกว่าความอบอุ่นคือความอ่อนโยนที่ไม่มีค่า ให้ถามเขากลับว่า แล้วทำไมบริษัทใหญ่ทั่วโลกจึงลงทุนในการสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นมิตร เพราะพวกเขารู้ว่าความอบอุ่น คือเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังที่สุด มันทำให้คนอยากอยู่ อยากซื้อ และอยากกลับมา เพียงแต่คนไทยมีสิ่งนี้อยู่ในสายเลือดมานานแล้วโดยไม่รู้ตัว
เศรษฐกิจของความอบอุ่นจึงไม่ใช่เรื่องอารมณ์ลอยๆ แต่คือระบบการผลิตพลังใจให้ผู้คนรู้สึกมีคุณค่า ยิ่งผู้ให้มากเท่าไหร่ เศรษฐกิจก็ยิ่งขยายในมิติที่ลึกกว่าเงิน ความไว้วางใจเพิ่มขึ้น การร่วมมือเกิดขึ้น และสังคมก็มีภูมิคุ้มกันต่อความเย็นชา ท้ายที่สุด ความอบอุ่นของไทยไม่เพียงสร้างความสุขเฉพาะบุคคล แต่ยังสะท้อนถึงโครงสร้างเศรษฐกิจที่มีชีวิต มันเป็นการลงทุนระยะยาวที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่ได้ผลตอบแทนเป็นความมั่นคงของใจ เมื่อเรายังทักทายกันด้วยรอยยิ้ม ช่วยกันโดยไม่หวังผล และแบ่งปันด้วยความจริงใจ ประเทศนี้จะไม่เพียงเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม หากจะเป็นแหล่งพลังงานทางอารมณ์ของโลกที่เย็นชาอย่างเงียบงาม ถ้ามีใครบอกว่าสิ่งที่วัดไม่ได้ไม่มีค่า ลองถามกลับว่า แล้วเราจะวัดความสุขของคนในชาติได้อย่างไร ความไว้วางใจจะอยู่ในตัวเลขแบบไหน และความอบอุ่นในหัวใจของผู้คนจะมีหน่วยวัดหรือไม่ นักเศรษฐศาสตร์เชิงวัฒนธรรมเริ่มตั้งคำถามนี้มานาน เพราะพวกเขาเชื่อว่า สังคมที่ดีไม่ได้โตด้วยเงินเพียงอย่างเดียว แต่เติบโตจากความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็น ในโลกของตัวเลขรายได้ ประชาชาติถูกใช้เป็นดัชนีบอกคุณภาพชีวิต แต่ตัวเลขนั้นไม่เคยเล่าถึงเสียงหัวเราะของเด็กในหมู่บ้าน หรือความรู้สึกอิ่มใจของคนที่ได้ช่วยผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน นั่นคือเหตุผลที่หลายประเทศเริ่มสร้างบัญชีใหม่ของความสุข เพื่อชั่งน้ำหนักสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ประเทศไทยเองก็มีทุนวัฒนธรรมมหาศาลที่ยังไม่ได้ถูกรวมเข้าไปในสมการเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นความเอื้อเฟื้อ ความเกรงใจ หรือความรู้สึกอบอุ่นที่คนไทยมอบให้กันทุกวัน สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนพลังสำรองที่ช่วยให้ประเทศไม่แตกสลายยามเผชิญวิกฤต แต่เรากลับไม่เคยนับรวมมันเป็นสิ
ลองจินตนาการว่าถ้ารัฐบาลมีหน่วยงานที่วัดความสุขมวลรวมของประชาชนได้จริง นโยบายทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันที งบประมาณจะไม่ได้ใช้เพื่อสร้างตึกสูงเพียงอย่างเดียว แต่จะลงทุนในสวนสาธารณะ โรงเรียนอบอุ่น หรือกิจกรรมชุมชนที่ทำให้ผู้คนรู้จักกันมากขึ้น เพราะเมื่อคนรู้จักกัน ความไว้วางใจจะเกิด และเศรษฐกิจก็เติบโตอย่างมั่นคง การวัดสิ่งที่มองไม่เห็นอาจฟังดูเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่ในความจริงหลายประเทศเริ่มทำแล้ว มีการสำรวจระดับความไว้วางใจในสังคม การมีส่วนร่วมในกิจกรรมชุมชน และความรู้สึกปลอดภัยทางใจ ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้ใช้แทนรายได้ แต่ช่วยบอกว่าเศรษฐกิจเติบโตอย่างมีชีวิตหรือไม่ ความลับอยู่ตรงที่ทุนทางวัฒนธรรม คือรากฐานของทุกระบบเศรษฐกิจ หากรากนี้แห้งแล้ง การเติบโตที่เห็นภายนอกก็จะเปราะบาง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยืนอยู่กลางแดด แต่ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง ประเทศที่เน้นเพียงผลผลิตทางวัตถุ อาจร่ำรวยในตัวเลข แต่ยากจนในความสัมพันธ์
หลายคนเริ่มพูดถึงแนวคิดเศรษฐกิจของความไว้วางใจ ซึ่งเป็นการประเมินคุณค่าของความร่วมมือในสังคม ถ้าเราสามารถสร้างตัวชี้วัดได้ เช่นจำนวนโครงการที่เกิดจากการรวมพลังของชุมชน หรือระดับความพอใจในชีวิตประจำวัน เราจะเริ่มเห็นภาพใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่ไม่วัดเพียงรายได้ แต่รวมถึงคุณภาพของความเป็นมนุษย์ด้วย น่าสนใจว่าความอบอุ่นและรอยยิ้มอาจกลายเป็นสินค้าเชิงอารมณ์ที่โลกต้องการในอนาคต เมื่อประเทศต่างๆ แข่งขันกันสร้างเทคโนโลยี แต่ผู้คนกลับโหยหาความรู้สึกของการถูกเข้าใจ ประเทศที่สามารถวัดและรักษาทุนทางอารมณ์นี้ไว้ได้ จะกลายเป็นจุดหมายของความสุขระดับโลก อย่างไรก็ตามการวัดค่าความอบอุ่นไม่ใช่เพียงการเก็บข้อมูล แต่ต้องเปลี่ยนวิธีมองคน นักเศรษฐศาสตร์ต้องกล้าใช้หัวใจเป็นเครื่องมือ เพราะเศรษฐกิจไม่ได้เกิดจากตัวเลขที่เย็นชา แต่จากการตัดสินใจของมนุษย์ที่มีอารมณ์และความสัมพันธ์อยู่เบื้องหลัง การสร้างดัชนีแห่งความอบอุ่นจึงไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่คือการคืนชีวิตให้เศรษฐกิจ ถ้าประเทศไทยมีบัญชีทุนทางวัฒนธรรมที่บันทึกคุณค่าของรอยยิ้ม ความเกรงใจ และความไว้วางใจในชุมชน เราอาจเห็นภาพใหม่ของความมั่งคั่งที่ไม่ต้องใช้ทองหรือเงินวัด มันจะทำให้เรารู้ว่า ประเทศนี้ไม่ได้ร่ำรวยเพราะทรัพยากรธรรมชาติ แต่เพราะความเมตตาและการแบ่งปันที่ฝังอยู่ในจิตใจของผู้คน เมื่อถึงวันนั้นเราอาจไม่ต้องอวดว่ามีรายได้ต่อหัวเท่าไหร่ เพราะเราจะภูมิใจได้ว่า ประเทศนี้อุ่นหัวใจที่สุดในโลก ความอบอุ่นจะกลายเป็นสกุลเงินใหม่ที่ทำให้เศรษฐกิจเดินได้โดยไม่ต้องเบียดเบียนกัน และความสุขจะไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยอีกต่อไป แต่เป็นสมบัติของชาติที่ทุกคนมีสิทธิ์ครอบครองอย่างเท่าเทียม โลกอนาคตกำลังเปลี่ยนเร็วกว่าที่หัวใจของผู้คนจะตามทัน เครื่องจักรเริ่มพูดแทนมนุษย์ หน้าจอเริ่มแทนการสบตา แต่ท่ามกลางความเย็นชาของเทคโนโลยี มีบางอย่างที่ยังไม่ถูกแทนที่ได้เลย ความสัมพันธ์แบบไทยที่มีชีวิต ความอบอุ่นของการยิ้ม การถามไถ่ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน สิ่งเหล่านี้อาจกลายเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในศตวรรษหน้า นักคิดบางคนเริ่มเรียกสิ่งนี้ว่าสินค้าพรีเมียมทางอารมณ์ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขัน ความใส่ใจที่แท้จริงกลับกลายเป็นของหายาก ประเทศไทยมีสิ่งนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติ เราไม่ต้องสร้างภาพความอบอุ่น เพราะมันเป็นนิสัยที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น การยกมือไหว้ การกล่าวคำขอบคุณ หรือการพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คือทุนวัฒนธรรมที่โลกเริ่มโหยหา
แต่คำถามคือเราจะรักษาพลังนี้ไว้ได้อย่างไรในยุคที่ความสัมพันธ์ถูกทำให้สั้นลง เหลือเพียงข้อความในหน้าจอ เมื่อความเกรงใจถูกมองว่าเป็นข้อจำกัด และความอ่อนโยนถูกตีความว่าไม่ทันสมัย หากเราไม่เข้าใจรากแท้ของมัน สิ่งที่เคยเป็นพลัง อาจกลายเป็น บางทีความลับของการอยู่รอดในอนาคต อาจไม่ได้อยู่ที่ความฉลาดทางเทคโนโลยี แต่อยู่ที่ความลึกของหัวใจประเทศที่สามารถรักษาความเป็นมนุษย์ได้มากที่สุด จะเป็นประเทศที่มีค่าที่สุด เพราะเมื่อทุกอย่างถูกผลิตซ้ำได้ สิ่งเดียวที่ผลิตไม่ได้คือความจริงใจ ลองมองไปที่อุตสาหกรรมบริการของไทยในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลผู้สูงอายุ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือการบริการทางจิตใจ ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยสัมผัสของความอบอุ่น ผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาที่นี่ไม่ใช่เพราะราคาถูก แต่เพราะอยากรู้สึกถึงความเข้าใจไทย จึงมีโอกาสเปลี่ยนความสัมพันธ์ของผู้คนให้เป็นพลังเศรษฐกิจที่มีคุณค่าทางจิตใจ ในอนาคตอันใกล้ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีเย็นลง แต่หัวใจคนร้อนรน ประเทศไทยอาจกลายเป็นจุดหมายของผู้ที่ต้องการพักใจ เมืองเล็กๆ อาจกลายเป็นศูนย์กลางของการบำบัดด้วยรอยยิ้ม ความเอื้อเฟื้อกันในชุมชนจะถูกยกย่องในฐานะโมเดลของเศรษฐกิจมนุษยสัมพันธ์ และคำว่า ความอบอุ่นแบบไทย จะกลายเป็นเครื่องหมายคุณภาพที่โลกยอมรับ แต่พลังนี้จะเกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อเรากล้าปรับมุมมองต่อวัฒนธรรมของตนเอง อย่ามองความอ่อนโยนเป็นความล้าหลัง อย่ามองความเกรงใจเป็นภาระ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงแข่งกันดัง การรู้จักเงียบเพื่อฟังอีกคน คือความหรูหราที่สุด ความสงบ ความอบอุ่น และความเมตตา คือสินค้าทางใจที่โลกกำลังแสวงหา หากเราพัฒนาเศรษฐกิจโดยไม่ทิ้งความเป็นมนุษย์ เราอาจสร้างโมเดลใหม่ที่ทั้งอบอุ่นและมั่นคง โรงเรียนอาจสอนให้เด็กเข้าใจหัวใจคนก่อนเรียนรู้ตัวเลข บริษัทอาจให้ค่ากับพนักงานที่สร้างบรรยากาศดี เท่ากับคนทำยอดขาย และรัฐอาจประเมินความสำเร็จจากระดับความสุขของประชาชน ไม่ใช่เพียงผลิตภัณฑ์มวลรวม จินตนาการถึงโลกที่เทคโนโลยีช่วยงานหนัก ส่วนมนุษย์กลับมาทำหน้าที่เติมใจให้กัน นี่ไม่ใช่ความฝัน แต่วิถีใหม่ของเศรษฐกิจแห่งความอบอุ่น ประเทศไทยจะยืนอยู่แถวหน้าได้ ถ้าเรากล้าประกาศว่าคุณค่าของเราไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความจริงใจ ไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการร่วมมือ เมื่อวันนั้นมาถึงไทยอาจไม่ต้องพยายามขายอะไรเลย เพราะสิ่งที่เรามีอยู่แล้วคือพลังที่โลกขาดแคลน รอยยิ้มของแม่ค้าในตลาด น้ำใจของคนแปลกหน้า ความเกรงใจที่รักษาความกลมกลืนของสังคม ทั้งหมดนี้คือทุนทางวัฒนธรรมที่ไม่มีใครลอกได้ มันคืออัตลักษณ์ของชาติที่ส่องประกาย ท่ามกลางโลกที่เย็นลง สุดท้ายนี้สิ่งที่ประเทศไทยต้องการไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนใคร แต่คือต้องกล้าประกาศความเป็นตัวตนของเราให้โลกรู้ว่า ความอบอุ่นก็สร้างเศรษฐกิจได้ เพราะพลังแห่งความสัมพันธ์คือเครื่องจักรที่เดินด้วยหัวใจ และเมื่อหัวใจทำงาน เศรษฐกิจของมนุษย์จะไม่เพียงเติบโต แต่จะเต้นพร้อมกันอย่างงดงาม